หมอกก็บังบังไปหมด ตอนนี้ อุ้ยหนาว ลมแรง ลมไม่แรงอะแต่ว่าด้วยพอมีลมปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ความหนาวเนี่ยมันเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดน หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากกว่าหกเดือนนะคะ ด้วย ยุ่งเรื่องต่างๆ แล้วก็ ไปเมืองไทยมาด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ ยุ่งวุ่นวายในการที่สร้างบ้านใหม่ บ้านที่กำลัง ใกล้ก็ใกล้จะเสร็จละ แล้วก็บ้านที่อยู่ณปัจจุบันก็จะต้องทำความสะอาดเก็บ ทาสีหรือว่า ทำอะไรเพื่อที่จะเตรียมขายแล้วก็ จะต้องย้ายไปอยู่บ้านใหม่ มันก็เลยมีเรื่องวุ่นวายไหนจะงาน ที่จะต้องทำงานประจำที่จะต้องทำด้วย แล้วก็งาน ที่บ้านด้วย งานอื่นๆด้วย ก็ยุ่งหลายอย่างก็ไม่มีเวลาที่จะ มาทำ YouTube ต่อ แล้ววันนี้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า อืม มันคงต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลย จับ โทรศัพท์ขึ้นมา ถ่าย ทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งก็ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ได้รับรู้เนาะ ถึงว่า ทั้งที่อยู่สวีเดนจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเงี้ย มันเหมือนคลิปเนี้ยมันเหมือน มันเหมือนเรากลับมาแนะนำตัวเองใหม่ในในการทำ YouTube อีกครั้งหนึ่ง มันก็ยัง ห่างหาย ไปนานหลายเดือนแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันก็ยังอดตื่นเต้นไม่ได้นะคะ เอ่อ ความต่อเนื่องมันมันไม่มีพอกลับมาเริ่มต้นใหม่ มันก็ยังมีความตื่นเต้นที่ เอ่อ มานั่งพูดคนเดียวอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะพยายามอะเนาะว่า เอ่อ ในเมื่อ อยากจะ มานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ทั้ง เอ่อ ในสวีเดน ทั้งเมืองไทยเราเอง ใน เอ่อ สถานที่ที่เราไป เราไปทำอะไรอะไรต่างๆเนี้ย ก็เหมือนกับเอามา เอ่อ เล่าสู่ให้กับเพื่อนๆได้ฟังได้รับรู้กันนะคะ ถึง ถึง เอ่อ ถึงเรื่องราวต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเรา อยากจะทำอะไรบ้างเนื่องจากนะณเวลาเนี้ยโครงการ ในหัวเนี่ยมีเยอะมากอยากทำนู่นทำนี่ เรื่อยเปื่อย สุขภาพตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ เงินลงทุนก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ว่าโครงการในหัวเยอะมากๆเลยแล้วก็มาติดตามกันนะคะเพื่อนๆว่า ในสิ่งที่เราคิดไว้ในหัวเนี่ยมันจะเป็นความจริงไปได้มากน้อยสักเพียงใดแต่ก็ตั้งใจแหละตั้งใจที่จะทำนะคะ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของการขายอาหารที่ ที่สวีเดนเนี่ยนะคะเพราะเดี๋ยว คาดว่าคาดว่านะเพราะว่าเลื่อนมาตลอดอยู่แล้ว ที่จะย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะคะก็จะไปไปไปขายที่นั่นซึ่งซึ่งมันเป็นเกาะนะคะไปอยู่ไปอยู่เกาะละทีเนี้ย นะคะก็เอ่อเป็นหมู่บ้านที่แบบ ขนาดไม่ใหญ่กำลังพอดีอ่ะก็ ผู้คนเป็นมิตรดีนะคะก็คิดว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้ย้ายเดือนเมษา นะคะเพราะตอนนี้ก็ข้างในบ้านก็เริ่มกั้นห้องทำห้องน้ำ ภายในอ่ะกำลังกำลังทำอยู่นะคะส่วนข้างนอกเนี่ยมันคงจะต้องมันยังเหลือข้างนอกตรงที่ว่าเอ่อทาสีบ้าน มันต้องฉาบแล้วก็ทาสีทั้งโรงรถแล้วก็บ้านเนื่องจากว่ามันทำตอนนี้ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากอากาศค่ะ อากาศมันยังเย็นมากอยู่ก็ต้องรอให้อากาศมันอุ่นขึ้นมาอยู่สักประมาณอยู่ในช่วงรอบวันนะคะในช่วงกลางคืนก็น่าสักจะประมาณ ห้าหก องศาซึ่งเป็นบวกนะไม่ใช่ลบเพราะตอนนี้กลางคืนยังติดลบอยู่พอเช้ามาเอ่อ มันก็ไม่ได้อุ่นมากถึงแม้ว่าจะมีแดดออกอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่อุ่นมากเพราะฉะนั้นก็ต้องรอนิดนึงก็กะว่า เพราะที่เนี่ยก่อนที่จะย้ายเข้าไป บ้านที่สร้างใหม่ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยมันต้องได้รับการ ตรวจยอมรับงานจากทางหน่วยงานราชการก่อนซึ่งก็คือคอมมูนนะคะ เขาต้องเข้าไปตรวจไปเช็คตาม ในรูปแบบที่เรายื่นขอสร้างไว้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ใช้เวลาตรงนี้นิดนึงก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปทุกอย่างในบ้านต้องเสร็จให้เรียบร้อยต้องทาสีต้องฉาบทาสีข้างนอกข้างในให้เรียบร้อยทำทุกอย่างให้เรียบร้อยตามที่เราตามแบบที่เรายื่นขอไปเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้รับการอนุมัติหรือว่าในการตรวจรับงานจากทางหน่วยงานราชการเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะย้ายเข้าบ้านได้นะคะเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุ ที่มาที่แบบ ยุ่ง เอ่อ เยอะมากค่ะ ทั้ง ทั้ง ทั้งเราทั้งคู่เลย วันนี้ก็เลยมาในรูปแบบเบาๆ มาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆนะคะ เอ่อ มาเหมือนแบบ อย่างที่บอกอะค่ะ เหมือนมาแนะนำตัวใหม่ใน ใน ในการทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนื่องจากว่า เอ่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ บ้านที่บ้านเนี่ยมันเหมือนอยู่ในเป็นเมืองในหมอก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปดู เอ่อ ข้างนอกนะคะ ว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เอ่อ ข้างนอกก็จะขมุกขมัวหน่อยนะคะ ก็จะเห็นมีหมอก เอ่อ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ เอ่อ หมอกก็บัง บังไปหมด ตอนนี้ อุ้ย หนาว ลมแรง ลมไม่แรงอะ แต่ว่าด้วยพอมีลมปั๊บเนี่ย มันก็ทำให้ความหนาวเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ตอนนี้ดอกไม้ นะ ดอกไม้ที่จะขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เริ่ม เริ่มไอ้นี่แล้วค่ะ ขึ้นมานานละ เริ่มจะเหี่ยว ก็ สวนก็ ตัดแต่ง ทำได้พอประมาณ นะคะ ก็เตรียมที่จะขายบ้านหลังนี้ อุ๊ย หนาว ค่ะ ก็จะเห็นไม่ค่อยจะ ชัดสักเท่าไหร่ เนื่องจากด้วยที่ เอ่อ หมอกลง หนาวหนาว เพื่อนๆหนาว หนาวค่ะเพื่อนๆข้างนอก ข้างนอกหนาวมากประมาณสามองศา แล้วก็มีลมเบาๆ มันก็จะทำให้แบบ หนาว หนาวมากขึ้น ออกไปด้วยสภาพแบบเนี้ย ไม่ไหว ต้อง ต้องรีบเข้าบ้าน หนาวมากค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเรื่อง เอ่อ เรื่องราวต่างๆ มา มาเล่าให้เพื่อนๆได้ ได้ ได้รับรู้กันนะคะ ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ